นายอำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี การบริหารจัดการขยะในพื้นที่อำเภอหนองหานนอกเหนือจากการใช้เทคนิค Reduce Reuse Recycle แล้ว การลด ปริมาณ ขยะ ในรูปแบบ
การขับเคลื่อนธนาคารขยะ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเชียง มีนโยบายเพื่อส่งเสริมให้ภาคประชาชนมีการคัดแยกขยะรีไซเคิล โดยใช้หลักการของธนาคารมาใช้เพื่อให้สมาชิกกองทุนขยะ นำขยะมาขาย เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายการขับเคลื่อนของกระทรวงมหาดไทย ธนาคารขยะชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเชียง มีสมาชิกทั้งหมด ห้า หมู่บ้าน ในเขตพื้นที่รับผิดชอบ ได้แก่ บ้านปูลูหมู่ที่ สาม บ้านดูนหมู่ที่ ห้า บ้านคำอ้อหมู่ที่ เจ็ด บ้านปูลูหมู่ที่ สิบ และบ้านดูนคำหมู่ที่ สิบสี่ รูปแบบการจัดสวัสดิการแก่สมาชิกในครัวเรือน จะเป็นการจัดสวัสดิการช่วยเหลือสงเคราะห์ค่าฌาปนกิจแก่สมาชิก โดยเก็บจากครัวเรือนสมาชิก ครัวเรือนละ ห้าสิบ บาทต่อหนึ่งศพ โดยปัจจุบันยอดเงินสงเคราะห์ฌาปนกิจอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท การดำเนินงานในการออกรับซื้อขยะชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเชียง จะกำหนดการรับซื้อขยะในสัปดาห์สุดท้ายของแต่ละเดือน โดยจะมีหนังสือแจ้งประชาสัมพันธ์ให้แก่สมาชิกทราบถึงวันเวลาที่ออกรับซื้อในแต่ละจุด โดยการจดชั่งน้ำหนัก คัดแยกสินค้า และขนย้ายขยะ จะเป็นพนักงานในองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเชียง ดำเนินการเอง และร้านค้าที่รับซื้อขยะก็อยู่ในชุมชนขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเชียง ซึ่งถือว่าเป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนได้อีกทางหนึ่ง ในแต่ละปี ธนาคารขยะชุมชนจะมีการประชุมสมาชิกทั้งหมดปีละหนึ่งครั้ง เพื่อรับฟังนโยบายของกองทุนธนาคารขยะ และรับจัดสรรปันผลในการออมเงินจากการขายขยะของตนเอง เพื่อเป็นแรงจูงใจในการนำขยะรีไซเคิลมาขาย และเป็นการลดปริมาณขยะในครัวเรือนได้อีกด้วย องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเชียง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกหมู่บ้านจะร่วมกันต่อยอด พัฒนา และตระหนักถึงความสำคัญในการคัดแยกขยะ และการกำจัดขยะในครัวเรือนร่วมกันต่อไป ขอบพระคุณค่ะ